สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงินะครับ วันนี้ผมจะพามาเล่นปืน MPT-46 นะครับ เป็นปืนสัญชาติตุรกีนะครับ ก็เอาเข้ามาได้ 2 ปีได้แล้วแหละ เอาปืนเนี้ยเข้ามาเกมนี้ได้ประมาณ 2 ปีแล้วแหละ แต่ไม่ค่อยเอามาขายเท่าไหร่นะครับ เป็นปืน ความแรงผมจำ ไม่ได้นะ มันจะแรงอยู่ที่ประมาณ 30 หรือ 31 นี่แหละ ก็มาดูกันนะครับ โอ้แต่เสียงปืนตลกชิบหายเลยวะ เสียงปืนแม่งน่าตลกอะ ตัวนี้ไม่ได้ติดเลเซอร์มาให้นะฮะ ปืนกระบอกนี้ไม่ได้ติดเลเซอร์มาให้ แต่เป็นกล้อง red dot เหมือน SC นะครับ
Chain stopper. Double kill.
สเปคก็จะคล้ายๆ SC แต่ SC รู้สึกจะยิงแม่นกว่านะครับ กระบอกเล็กน้ำหนักเบานะเดินพิ้วมากเลย
Triple kill. Chain killer.
เฮ้ย เชี่ยเอ้ยวืดเดียวเอง
Helmet protection.
ไม่ตายวะ ไม่ได้ใส่ฉายาลั่นรัวมา เอ้ายิงอีกตัวอีกตัวตาย เวรกรรม เป็นปืนที่ถามว่าดีไหมก็เป็นปืนที่แบบเอาไว้เล่นแก้ขัดได้นะครับ เล่นแก้เซ็งได้นะครับ ไม่ถึงกับดีมากมายนะ SC ก็ยังดีกว่าอยู่ดีนะ แต่ถึงตัวนี้จะน้ำหนักเบาเดินพิ้วนะครับ
Headshot. Helmet protection.
ไวมากไวมาก รู้สึกจะไม่ทันกินแล้ว ต้องขอใช้อาวุธเกรียนเพื่อจัดการไอ้พวกนี้สักหน่อยแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนล้อม โดนล้อม โดนล้อม เอา
Double kill. Triple kill.
อะไรมึง
Chain killer.
อะไรมึงฮะ มาล้อมกูอึ๊บ
Chain killer.
ล้อมกูเหรอมึง ยิงสะบัดเลย พวกห่านี่ หัวร้อนแล้ว บึ้ม เอาเอ้ยคิด
Helmet protection.
โอ้ย โอ้ย คิดแม่ง piercing shot ห่าเอ้ย เคยป่ะ คิด piercing shot อะ ยิงทะลุอะ เอา นั่งทำอะไรสักโอ้ย XM7 เฮ้ย
Helmet protection. Headshot.
หัวแตกไป
Chain headshot.
แตกไป
Headshot.
เดินมาหลอยแม่งแบบฟินๆเลย เออ เอา ทำไมหัวกูแตกง่ายจังวะตานี้ หน้ากากไม่ทำงานไงเนี่ย
Headshot.
<laughs> ไอสัตว์หวดกันตั้งนานกว่าจะแตก เรียบร้อยเรียบร้อยเอากูสิเรียบร้อย เป็นปืนระยะกลางกับระยะใกล้นะเหมาะอยู่เหมือนกันนะใกล้กับกลางระยะไกลผมว่าไม่เท่าไหร่แม่งยิงแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวผมลองระยะไกลให้ดูฮะมันดีดอยู่นะ
Chain stopper.
มันแปลกๆนิดนึง เป็นปืนสีทองซีดนะฮะไม่ใช่ทองเงา รู้จักไหมทองซีดอ่ะ <laughs> ส่งธนูให้แม่งกิน
Double kill. Triple kill.
สวยจะตามมันทันแล้วเฮ้ย
Chain killer. Chain killer. Headshot. Chain killer.
เฮ้ยเฮียลูกหมด เกือบกวาดมันเมื่อกี้เนี่ยเกือบกวาดมันเรียบแล้ว นำแล้วเว้ย ดันเข้าไปน้อง โอ้ย โอ้ยโอ้ย
Helmet protection. Double kill.
เออ ยิงอีกตัวโดนอีกตัว เตรียมธนูไว้ก่อน เฮ้ยมาโคนี่หว่าสัตว์
Headshot.
แตกไป
Double kill.
มาโคเหรอไอ้สัตว์
Helmet protection.
<laughs> เหี้ยเกิดมาหันหน้ามาเจอพอดีนะ
Chain stopper. Triple kill.
สวย แม่งพิ้วดีว่ะ
Chain killer. Chain killer.
ปืนมันพิ้วดีอะ เจ็บแล้วนะไอ้นั่นซากแล้ว เสียดายไม่ตาย โอ้ยระเบิด
Double kill.
<laughs> หลอยหลอย หลอยแม่งเลย เอาน้อยหนาไปกิน เจ็บกันหลายตัว เตรียมธนูไว้ก่อนเลย โอ้ย เกือบไป ไอ้เหี้ยสรุปยิงใครไม่ได้เลยเมื่อกี้ อุตส่าห์เอาธนูไปเปิดฉาก ไปไหนกันหมดวะ
Double kill. Triple kill.
ได้3ตัวแล้ว
Headshot.
4ตัวแล้ว
Chain killer.
5 สรุปตานี้ได้5ตัวเว้ย <laughs> ปึ๊บ
Double
ลอย
headshot. Chain killer.
โอ้โห โอ้โห เยอะจัดเลยวะ <laughs> ปึ้ม เอ้า ระเบิด โอ้ย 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 ใครที่ชอบก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกันสักหน่อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม
Red team win.
64 ตัว